เท่าเดิม 70,000
โอ้คันสองตัวนี่
เออ
สองตัวนี่พ่อเสียเอาตัวใด
นะ เอา
ฮะ
จะเอา 08
08
เออ
อืม
โอ้ถ้าสองตัวมานี่ก็คือ70,000
เออ
ถ้าว่าท่านสามตัวนี่คือ480นี่บ่พอ
เออ
ตักล้านก็
จะเอา2 ล้าน
โอ้เลขสามตัวนี่สิเอา2 ล้าน
เออ เนี่ยนะ ได้3737
อืม อืม เอา737มันก็ออก377
ฮัลโหลบ่ถือ
ฮะ
จักบาทนี่ฮัน
เอาเฮ้ยเป็นเสียงที่บ่ถือ
เอาซื้อ737เนาะ
บ้า โอ้สิบ่เอา
บ่ตดเลยแล้ว
สิบ่วอกแวกแล้วต้นนี่
บ่แล้ว
ป้าโตมาปวดแท้ ฮะ
บาดนี้ก็
พับเดียวคักแท้
งวด94นี่ ก็บ่ได้ซื้อเด้งวด94
อ่า
งวด94ลูกสาวหลานแท้มันลงพยาบาลบ่ล่ะ
อ่า
ก็เรียนหา
ค่ะหาเสียงซอย
เสียงซอยหลานมัน
อ่า
ยายเลยว่าอัน เลขกูเห็นอยู่อ้างมันเรียกกัน53เนี่ยมันบ่แม่นออกสนอก54ต้นสนอก
อ่า
เอามึงเบิ่งยังไงจังมา54สนอก
อ่า
ก็บ่ถือได้ล่ะก็บ่ได้ซื้อเพราะว่าเฮา
อืม
ได้มา54ตัวเดียว
อืม อืม
บัดนี้เลขบนมันได้49บัดนี้เอาเลขก็สิออก49ซั่นนี่
อ่ามันเป็นอะไรติ
บัดนี้มัน849เนาะ
อืม
มันได้ อัน498ได้เลขหน้านะ
ได้เลข498 เลขออก849บาท
เออ 894 เหรอ
โอ้ 894งวดวางไว้นะ
เออ
โอ้ อันสาม737เองก็ได้มา
ก็ได้
โอ้
ก็ มันเพิ่งมา เขาเจ้าเพิ่งมาบอกวังนี่เด้วัง737นี่เพิ่นลงมา เอากลุ่มผ้าเราก็ลงมาดอกอี ย่ายซั่น มีหน้า
อ๋อ อื
กลุ่มผ้ามีหน้าเราก็ลงมาดอก
ม
มาก็มาได้เด้มาได้498
498 เลขออก894
เออ เออ
สามตัวสลับ
สามตัวมันสลับกันนี่ ก็เลยงวดนั้นก็เลยบ่ได้ซื้อเพราะว่ายัง
อ่า
ก็มาออกวันที่1บ่ล่ะ
อ่า
พอจะวันที่1อ่ะ มาอ่ะงวดมาออก37แต่มันออกวันที่1 1 กุมภาพันธ์
อืม
1นี่ล่ะบัดนี้ก็มาออกวันนึงอ่ะ เดือนมีนามีนาบ่ล่ะ
อ่ะ1 มีนา
เลขมันหาเขาเจ้าเพิ่นให้มามัน เพิ่นให้7ตัวพุ่นนี่
ฮะ
มันวันนึงเพิ่นให้7ตัว
ให้เจ็ดตัวจะไหนพอ
757 663เลย
757
663
663
เออ
โอ้
ก็เรื่องว่า บาดนี้คนมาคือเขียนให้จังซี่บาดนี้เขียนโตที่ โตสุดท้ายนั่นน่ะ
อืม
โตมันเป็นหาเลขหาน่ะ มันเขียนคือจังคนเขียนฟ้าวนี่
โอ้พ่อ
เขียนจังซี่เขียนมาปุ๊บมันมาสิบ่ล่ะ
อ่า
มาขอมาซิดขึ้นแต่เนี่ยก็เรียกว่าหกแต่เนี่ย
โอ้หางสะบัด
หางสะบัดแต่เนี่ย
<laughs>
ก็ว่ากันความมันมาสั่นก็ถือสามตัวแล้ว
โอ้แต่เพิ่นมาให้หกตัวเจ็ดตัวพุ่น
เออ
อืม
วันนี้เพิ่นก็มาบอกเลยล่ะมาเขียนใส่อ่างเลย
อันเพิ่นนี่ผู้ใดพ่อ
ผีหัวหล่อน
ผีตีหรือว่าเยอะดิ
เออผี
เอ้าที่เสียพอมีแต่ว่าเป็นเลขสูตรเลขคำนวณ
เออมันก็เราบอกพบกันเดี๋ยวพ่อกับพ่อกันเนี่ย
โอ้มันถือตรงกัน
มันตรงกัน
ห่วยเพราะว่าเป็นตานั่นแต่พี่น้อง ผีหัวหลอนมาใส่พอ
นี่
เฮ้ย
เราโยน
เฮ้ย
นี่มันก็ให้น่ะเลี้ยวไปเห็นอุ้มบุ้มอุ้มซุ่มนั่น
โอ้
โอ้แต่ไหนเจ้าหูเพิ่นบอกว่าจั่งซั่นติ
เพิ่นไปอยู่หัน
โอ้ห่วย
ปีกายเพิ่นบ่ลงมาเนี่ยกันลงมาเนี่ยมัน
อืม
นั่นรถ
โอ้ครับผมอืมื
อ ม
คือปีกายนี่เบิดปีเพิ่นบ่มาบ่พ่อ
บ่
อื
เห็นลงมา
โอ
ม้
แต่ว่า ปีกายนี่ปกติแล้วเพิ่นสิมาบอกมาหาพ่อนี่ประจำบ่
เพิ่นสิลงมาบอกเลยเลยบอกอยู่อ่างเลย
โอ
อ้ืม
เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้บอกมาเป็นตัว
โอ
อืม
เพิ่น้บ่ได้บอกมาเขียนบอกเรื่องอากาศเรื่องหยังเลย
เออ
บ้านนี้ทุกเที่ยเพิ่นเขียนบอกว่า กูไว้หันเด้ออยู่ในอ่างอะเด้อไปเบิ่งเอา
โอ้
เข้าฝันบ่พ่อ
ในอ่าง ฮะ
เพิ่นมาเข้าฝันติ
เออมาเข้าฝัน
โอ้ เออ
อืม
เพิ่นมาบอกพี่มาบอกในอ่าง
เออ
ไปเบิ่งห้าลังเทียมันก็ ห้าลังเทียมันก็เป็นแดงยิ่งครึ่งห้าลังเทียมันก็แดงยิ่งครึ่ง
เออ
กันเฮาไปบ่อยผู้ใดไปท่วง
อ่ะเห็นอะไรคือเห็น
เห็นก็คือเห็นคือปล่อย
เออ เออ
ปี66กับ66คัน กับ65นั่นคนมานี่บ่แม่นนี่หน่อยเด้
โอ
โอ้้มองนี่
เออมาเบิ่งอ่างกันมาเบิ่ง
ครับ แต่ว่า มองจอรถนี่เต็มหมดเลย
ห้วยรถมอไซค์นี่
อืม โอ
อ่า
มือละ 20คันหมดแล้ว
้ โอ้เอาองซี่พ่อเริ่มตั้งแต่มือตั้งงวดที่ว่าเพิ่นมาเขียนในก่อนเพิ่นมาจูงแขนพ่อไปหาติ
อ่า
มือเลขสิออก มือวันที่ 16ที่แล้วมา
เอ่อ งวดที่ผ่านๆนี่ไหม
อ่า
อะไรล่ะ
เออ
มือเลขสิออก
อืม
เพิ่นมาบอก วันนี้เอาซั่นเพิ่นว่า
โอ้
วันนี้สิพาเบิ่งกันเรื่องเอาซั่น
เพิ่นไปหาพ่ออยู่ไส
เอ้า มาพ้อกันอยู่นี่เลย
โอ
อยู่เถียงห้น้าน้อยล่ะ
เออ
เออ
เพิ่นได้จูงแขนไปจูงแขนไปปุ๊บ
มันคือเบิดแต่ละครับ
อืมเหมือนแล้ว
เบิ่งเอาว่าซั่นดอก
เอาตรงไปทางคุณเนี่ย
อ่าปล่อยใจมากพี่
เออพ่ออยู่ทั้งพี่นะพ่อ
พี่นะ
เออทั้งพี่ก็ได้ทั้งรถก็ได้
อืม
เอาพี่
เอา
เออ
รอพี่ละ
พี่น้องเนาะ
เอามืด
เอาพี่น้องเนาะ
ไม่ครับพี่ครับผม
มาติดตามรับชมรับฟัง
มันเป็นมันมุมมืด
อ่า อ่า
เออแจ้ง
พอ
<laughs> เออแจ้งอยู่บัดนี่
บ่
นำหาจนฮอดหนองบัวลำภูพี่น้อง
ครับผม
ได้ยินข่าวว่า
บ้าน
เออ
ฝันแม่น
เออ
เพิ่น
ผีหัวหล่อนมาบอก
เลยมาบอก
ที่
เพิ่นจูงแขนไปเบิ่ง
อืม เออ
อ่า
ในอ่างน้ำไปเลี้ยวเบิ่งนี่แหละบ่มีหยังเปลี่ยนเล่าอยู่แต่ละวกเลยถามว่า
อืม บอกว่าอันนี้ไหมอันที่ว่าเขียนใส่เทิงฟ้านี่ไหม
เขียนว่าเพิ่นไปสิพัดสิพาไปเบิ่งเลขว่าซั่น้
โอ
ไปเบิ่งมันใส่บ่คนอยู่เทิงฟ้าพุ่นเลย
โอ้
ใส่เลี้ยวขึ้นไปคือจังบ่มีหยังนี่
เออ
อ่า
เปลี่ยนจังปังอยู่
เออ
มันเลยเขียนอันนี้มันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะก็เขียนมันก็เขียนให้
อ่า
757 366เพิ่นมาเขียนซ้ำอีกเด้บัดนี้มา 663
อืม
เออ
อ่า
เอามึงเขียนจังซี่ซะนี่
บ้านนี้คือว่าพ่อว่ามันมีคู่ไหนที่แดง
อ่า
คู่663เด้
โอ
โอ้เขียนให้นะ
้ อืม
มันก็เลยมาออกก็เลยไปซื้อเลข
อืม
ไปหาซื้อทั้งเมืองเลย
อืม
ฮะ
ทั้งตะพุ่งทั้งหนองบัว ไปได้มากสุดไง5 ใบ
ห้าใบ
ก็เลยซื้อลำเขา
ครับ
ก็เลยว่าเอา พ่อคือซื้อเลขตัวนี้ท่าน เอาเลขเขาบอกจังซี่แล้วก็ซื้อทั้งน้ำเขาจังซี่ด้วยสนุก
โอ้เลขผีบอกเต้
เลขผีบอกบ้านนี้ ก็เลยพอดีมากก็เลย มาบอกแล้วก็ไปซื้อมาแล้ว นี่ ก็เลยถามมาเขาถามมาใส่เลขสนุกบอกมันสี่เบิ้งนั่นเด้เลขเขาสั่น
อ่า โอ้
ใส่บ่มีหรอกมึงหาตัวกูสนุก
เออ
บ่เห็นยังไงมันก็ขึ้นมาคอยขึ้นมาทีละ นั่นขึ้นเลข7 5 7
โอ
6
้
ไอ้3 6 6มันมาเขียนซ้ำอีกมันมา6 6 3อีก
อ่า
มันเขียนซ้ำๆกันไว้อะนะ
ครับ
เอามันเห็นจังมันก็เขียนจังสี่สนอก
อืม
จังสี่ก็เอารถเลยก็เลยไปซื้อมาบัดนี้
อ่า
พอได้มากอ่ะว่าพอลูกคลิปพอไว้แล้วก็เลยออกไปซื้อ
เออ
ไปหนองบัว เมืองเลย
มึงเลยเลย
ไปเบงเลยไปได้ว่า
ป้าตัว
ไปเทียบแรกเนี่ยไปหนองบัวก่อนหนองบัวมี
อ่า
ก็เลยไปเมืองเลยเอาวังสะพุง
ครับ อ่า
ไปวังสะพุงเลยไม่มองไงมันเลยไปก็เลยมา5
มองไงเลย
ใบ
ครับ
5 ใบรู้ว่า400-600
อ่า
6
อื
5 ใบ600 600แล้วก็เลยมา
ม อ่า
กับมาออกก็เลยมาซื้อเลข ใต้ดินไว้
อ่า
ใต้ดินไว้1,000
โอ้
มาซื้อ36นี่ฮะ300
เออ
ซื้อกันไว้
ครับผม
บาทนี้มันออกมา
เออ
ห้วย
เออ
เรียกที่แรกก็ว่า คันเลขออก36กูได้300สนอก
อ่า
คันออก63กูได้70,000สนอก
โอ้ ออก 563 เลยบาดนี่
บาดนี้มันผิดตัวเดียว
เอาสามตัว
เออ ผิด 563 มันแล้ว
เออ
เลขเจ็ดตัวหันผิดแต้มเดียว
เออ
โอ้
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
ให้พ่อเซียนยกให้เบิ่ง
เออ งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาครับ นั่นนี่
โอ้
เออ
นี่
เนี่ย
ปาดโธ่ ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย
อันนี้งวดที่ผ่านมาหลักฐานยืนยันของพ่อเซียน ผิดแต้มเดียวคือเลข 6 ครับพี่ผม
ผิดแต้มเดียว
ครับผม
คันว่าซั่นก็ 30 ล้านบาท
โอ้
โอ้
บ่ค่อยว่าซะไว้
30 ล้าน
ครับผม
เป็นอย่างต่ำ
ไว้
ไว้
โอ้ คนก็สิซาอีกแล้วเนาะพ่อ
ว้าย ยังว่า
เอ้า นี่งวดที่สี่เลยนี่ มันสุยนี่
สุยงวดที่สี่
นี่งวดที่สี่นี่นี่
เนี่ย
เออ
งวดไอ้
เบิ่งกันครับ
779 เฮ้าของเขามัน 807
โอ้
เออ 779
คือหกตัวนี่ผิดแต้มหนึ่ง
เออ นะครับ ข้างหน้าผิดแต้มหนึ่ง
ครับผม
จนได้ใส่ขอบไว้
โอ้ ครับผม
ลอตเตอรี่
เออ ได้ขอบไว้เลยทุก
ป๊าด แล้ววันสิวเฉียด
สีเสียดนะ
โอ้
ขั้นผิดแต้มหนึ่งไม่ผิดตัวท้ายก็ยังคิดว่าแล้วมันใกล้เคียงนะพ่อเนาะ
เออ ลดลงแต้มหนึ่ง
ตัว เออ ทุกมันออก 779 มันออก ของเฮา 607 เลข
โอ้ พี่น้องเอ้ย
779
เอาชุด 779 ก็ผิดแต้มหนึ่งอีก
ผิดแต้มข้างหน้าแต้มเดียว
โอ้ ครับผม
งวดนี้วันนี้งานเลยผิด ตัวที่สี่
เออ ผีหัวหล่อนจังได๋ ยังมัน
เออ
เข้าท่าคักแท้
แต่ว่าบ่มีใสบอกแม่นคืออยู่นี่
เนาะ
เออ
อยู่นี่บอกบ่แม่นแม่นสามตัว แม่นฮอดหกตัว
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เออ
ไปหาใส่ได้มาบาดนี้
งวดนี้
เฮ้ย
งวดนี้แต่วันที่ 16 มันมาบอกวันที่ 16 เนี่ย
โอ้
เอ้า มาบอกวันที่ 16 ยังไงพ่อ
16 เลขออก มื้อเลขออก
วันที่ 1 นี่พ่อเลขออก
ว่าวังหนึ่งหัน
โอ้ วังหนึ่งหันดิ
เออ
เอ้า
ออก
เลขออกวันที่ 16
เออ
ยามแลงมาบอกบ่
มาบอก ยามมาแลงมาบอกวันที่ 16
โอ้
โอ้
นั่นล่ะ บัดนี้มันมาออกปุ๊บมันบ่ล่ะ
เออ
พอแล้วมันก็สิบอกเร็วแท้เลขสะดอก มันก็สิมาบอกเร็วแท้สะดอก
เออ
สิขึ้นไปเทิงฟ้าว่าซั่น สิขึ้นไปหาพระพุทธเจ้าว่าซั่น
เอ้า
เพิ่นสิขึ้นไปหา มาบอกก่อน มาบอกก่อน มาบอกก่อนสิลงมา บัดนี้เพิ่นบ่ทันลงมาเด้ เดี๋ยวนี้
โอ้
เพิ่นบอก มาบอกก่อนเพิ่นสิไปขึ้นเทิงฟ้า
เพิ่นสิบอก มาบอกก่อนเพิ่นสิไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
โอ้
เพิ่นให้มา เพิ่นเขียนให้ แต่ว่ามันกลับกันเด้
คืนวันที่ 16 เลยบ่
คืนวันที่ 16
ป๊าดโธ่
มาบอกคืนวันที่ 16 เลย
เออ
ก่อนสิไปนี่เพิ่นย้านเพิ่นบ่มีเวลา
เพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้ลงมาไงบอกง่ายๆ
โอ้
เพิ่นบ่ลงมา
ขึ้นไปนาน
เออ คือว่าเพิ่นสิไปอยู่ 20 กว่ามื้อ
โอ้ เพิ่นบอกว่า 20 จักมื้อพ่อ บอกบ่
บ่ เพิ่นบ่บอก เพิ่นบ่ มันเคย เพิ่นบ่บอกเทื่อนึงแล้ว
เออ
ตัวนี้บ่ค่อยออก
เออ
เพิ่นเลยบอกว่า เพิ่นเขียนให้อัน 4 865 480
โอ้
จะได้หกตัวอีก
เขียนได้หกตัวอีก